สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้วิถี เกษตรตื่นสาย จะว่าไปให้อาหารปลาครับ ให้อาหารปลา จุ ฟังทั้งนี้ให้แล้วเนาะ นี่ครับด้วยจังสิน้ำคลองสินะ มันกระจายกันอยู่ นะครับสิมาให้อาหารปลาครับพี่น้อง ตามมาตามมาพี่น้องเอ้ย ปลากำลังหลาย มันออกเบิดแล้ววุนี่ มื้อนี้ว่าได้พาไปเลาะโคกครับมื้อนี้ ให้อาหารปลาอย่างเดียว หรือพี่น้องยังไงพาไปเลาะอยู่บ่มื้อนี้ เดี๋ยวจะพาเลาะเบิ่งก็ได้ครับ เลาะเบิ่งปลาเนาะมันขึ้นมาน้ำให้หน้า นะครับ คือสิบ่เลาะบ่เลาะดอกเมื่อยมื้อนี้ขี้คร้าน <laughs> นี่ครับวิธี วิธียังก็เอิ้น เกษตรตื่นสาย ตื่นยามใดได้กินยามนั่นละปลา
บ่ตื่นถ้าบ่ตื่นเด้
ถ้าบ่ตื่นก็บ่ได้แตกแล้วเนี่ย อยากเล่นน้ำว่าซั่นร้านว่าอยากเล่นน้ำเลยพอมาเล่น จัดให้เต็มที่เลยพี่น้อง แล้วสิให้เล่นน้ำนะครับ ตามจริงมื้อนี้ว่าสิพาเพิ่นมาให้จิโปม
ก็ได้เปลี่ยนเป้าหมาย
เปลี่ยนเป้าหมาย
<laughs> ไปเล่นน้ำ
เล่นน้ำมา นี่ครับพี่น้องปานก็อยู่นึงสิล่ะ ยังกำลังมาครับพี่น้อง กำลังตามมา จะมาพี่ มาให้หมองเก้านะครับ รอไว้บ่ให้มันออกจากหนองเนาะพี่น้อง มันเรามักมาอยู่น้ำโขงสินะมึง มันมักมาอยู่น้ำจังสิ พูดครับมันได้ยินเสียงมันมาถ่าสนั่นเลยพูด ไต่โฮมใหม่ พี่พี่น้องมันได้ยินเสียง ได้ยินเสียงเกือบ
มันจำเสียงเกิบได้บ่
แม่น จำเสียงยางได้ ให้ว่าหลายครับเลี้ยงตามธรรมชาติตามมีตามเกิด งอปูไปเลย
ตามมีตามเกิดแต่ก็เบิดงบหลาย
เบิดหลายอยู่นะครับ นี่เข้ามาเบิ่งครับมื้อนี้ เข้ามาเบิ่งเรื่อยๆ ผมมีหยังกะสิถ่ายไปนี่ล่ะเป็นคลิป มันบ้าน บ่มีการตัดต่อเกิดขึ้น ถ่ายสดๆเรียวๆ
ถ้าตัดต่อก็มีแต่เสียง ตัดเสียงอย่างเดียว
ตัดเสียงยังไง
เอามันมีเสียงเด้ คือตอนมึงตัด ตอนเปิดคลิปมารอบแรกมีเสียงระเบิดนำตั่ว
นี่พวกเนี้ยครับนี่ คนกำลังมาพี่น้องเอ้ย ออกไปให้หน้ากระสนันครับ ออกไปหากินนะ ท่านไปกินกับที่ตนครับพี่น้อง ปลาเคยกินหัวอาหาร นี่เพียบ ฟังฟังฟังเสียงอย่างนี่ ฟังฟัง เอาตัวแตกเลย โอ้ ร้องเลยไปขี้เถอะ สดขนาดนี้ไปขี้เถอะ อาหารประมาณสิบกิโลครับมื้อนี้ เดี๋ยวจะหาไฟมาติดอยู่นะครับ เพื่อจะได้เพิ่นกินแมงใหม่เนาะ
ลุงหมู เรา ก็คือยามสงกรานต์หรือหยัง เราบ่ต้องเสียเวลาไปเล่นอยู่โนนจานเนาะ หม้องเป็นคลองอะแหม
อืม
บ่ต้องเสียเวลาไปเล่นอยู่โนนจาน อยู่ อยู่นาเราก็มีคลอง <laughs> ยาวคือกัน
ให้อาหารปรับอาหารใหม่นะครับเป็นอาหาร ปลาใหญ่มาที่นี่ มันก็กินบ่ค่อยได้แล้วที่ปลาตัวน้อยที่ เอาเม็ดเดียวอิ่ม หรือว่าเพิ่นบ่แซ่บบ่ เอ้ย เหมือนเดิมเยอะเหมือนเดิม
กินอาหารแล้วกินน้ำนำบ่
คือคน
โอ้ หลายคักปลา
เบิ่งพี่น้อง กำลังขึ้นมา ต้นไม้กับพวกสิล่ม น้ำมันเสาะหากมันนะครับ เพราะว่าขุดน้องไปทางนี้เดี๋ยวสิพาไปฟังทั้งปุ่นครับ
หม้องนี้ตากล้องย่างหันหลังบ่ได้
เพิ่นว่าเฮ็ดปวกออกเพิ่นว่า ถ้ามันเห็นเกิดอยู่นี่อยู่มื้อนะ เห็ดปลวก มันสิเกิดว่าอยู่นี่
มันสิบ่กินเกิบติหนิ
มีคนมาวัดหาจนแตกเลยล่ะ ป่ายัง บ่มีหยังเกิดขึ้น อันนี้คือต้นอันนั้นตรงนี้ ต้นข้าวเมฆ ปะปะโอ้ยเกิดมันตอดหัวตัวละ มังแน่นี่อิหยังนี่ หั่งแตน
ซิมเบิ่งดูหมู
กินบ่ได้ ไป
ถ้ารังผึ้งเดะ
กินได้ ทำมาจากขี้ โอ้บกม่วง ต้นซ่อนแต่บกม่วง ฮะ เป็นต้นซ่อนแต่เอ้า สุกเต็มต้นเลยบกม่วงก็ได้ ต้นซ่อน
สูงยังนี่
อืม
ยังแกนอยู่นี่
พูด
ตัวนี้นุ่มนะ
ครับ มามาตามมาพี่น้อง ก็คือเป็น รายการเลาะสำรวจโคกเนาะ อี พี สาม อันนี้เป็นเครือสตัน นี่เครือสตัน เครือมันเพิ่นเอาไปเฮ็ดหลอดปั้นได้ เครือมันเพิ่นเอาไปหลอดเฮ็ดหลอดปั้นได้เนาะ ต้นเครือสตัน
อืมลุงหมูลุงจอยจะซื้อรถให้ผมตัว มันบอกว่างบสามพันซื้อมอไซค์งบสามพัน
บ่ซื้อกับแม่นเนี่ย ท่านจะพ่อปันนี่ ห่วงสุก เต็มเลย กินบ่ท่าน เฮ็ดบ่ห่วงแผ่นกับบ่ มีแดดพี่น้อง สุกหลายแฮง นี่ที่แรกมันว่าสิพามา กอกที่โปมนั่นเห็นบ่นี่ ซึ่งเฮาสิเฮ็ดกอกที่โปมบ่ ตักน้ำหากอกที่โปม ก็เอาไว้มือหน้าพี่น้อง ไว้มือหน้าที่พาไป กอกหยังเกาะ
พี่โปม
กอกที่โปมเอาน้ำกอกที่โปม ตอนนี้ก็พอมาสำรวจโคกซื่อๆ ตามภาษา น้ำแรงครับนี่โอ้หน้าพี่น้องเพิ่นก็น้ำเต็มหนึ่งพุ่น เพิ่นก็บ่ได้หว่านบ่ได้ซั่นได้ตกกาคือกันเนาะ หรือเพิ่นตกทางใดเนาะปีนี้ หรือเพิ่นตกทางใด อืมเสียงหยังเนาะบาด มาให้อาหารปลาครับมื้อนี้ โอ้เสียงหมา กูเลยว่ามันเสียงอีหยัง อันนี้เป็นปลาบักเล็บแมวพี่น้องโอ้ตะยานงามัน เป็นต้นไม้ประจำสองฝั่งทางครับพี่น้อง นี่ออกก็บ่ได้พวกอีหยังเขาเอื่นเอา
กงอยู่ค่ะ
พวกยูคา อันนี้เป็นบักเมาเด้ บักเมาอ่อน มาเบิ่งมาเบิ่งมาเบิ่งใกล้ๆ นี่บักเมาอ่อน มันสุกมันจะมีรสหวานอมเปรี้ยวเนาะบักเมา เดี๋ยว อีกบ่โดนเดี๋ยวก็สุกครับ
รถมา
โอ้รถไถเพนเนาะว่ะ คือสิ่งเนาะหัวหัว ก็หอดบ้านอยู่คือสิ่ง นี่แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง ปลูกกอไผ่ไว้หน้าบ้านด้วยกัน เลาะโคกเลาะโคกเพราะมีหยังเฮ็ดพี่น้อง เขาบ่ทันได้บ้านบ่ทันได้ตกกาดอก หมูเขาแล้วสิแล้วเบิด
อืม เว้าแล้วก็อยากแต่งรถไถให้มันซิ่งซิ่งไถนาแล้วในรวดเดียวโลด
โอ้จะสิเว้าไปทั่วทีบทั่วแดน
<laughs>
หน้าที่คือไปโรงเรียน เฮ็ดหน้าที่เจ้าของให้มันดีซื้อนั่นซื้อนี่ เบิ่งพุ่นโอ้เฮ็ดกกอยู่ค่ะ ผมสิเอาออกอยู่ปลูกแนวใหม่ โอ้บังเหมาหลายคักเว้ย อันนี้เป็นต้นต้นอันนี้ต้นนี้ โอ้ ส้มเสี้ยว นี่ใบส้มเสี้ยวใส่ต้มไก่ ต้มปลา รสอมเปรี้ยวรสรสเปรี้ยว โอ้มาก็ได้ มึงเอารถมาโคตร นี่ไง โอ้ อิหยังเฮ็ดหยังวะ
บ่จัก
เฮ็ดหยังคืองามแท้ เฮ็ดพี่เบื่อ
กินไปทรงจะซัก
เฮ็ดพี่เบื่อแต่ว่าเกิดอยู่ โพนกวด ว่ามันเฮ็ดปวกได้หน่อย ถ้าเบิ่งแล้วมันบ่แม่นพี่น้อง มันมันจะเป็นแบบนี้เฮ็ดผิด
หมามันคือแล่นมาหลาย
อันตราย
เอ้า กัดกันเอง
เห็ดพิษเลยนี่ กินไม่ได้ อันตราย เห็ดพิษเห็ดพิษ เยอะ เดี๋ยวสิมาเบิ่งกอไผ่มันเป็นหนอบ่ ปลูกไว้หน้าบ้าน ลงมาพี่ ปลูกไว้สองฝั่งทาง นะครับ นี่เป็น ไผ่บงหวาน ไผ่บงหวาน โอ้มันแตกหนอแล้วตัวนี้ นี่ดิ ไข่บงหวานเป็นนอเลย มันจะขึ้นซาเนี่ยมันหินแห่เนาะ ตาถาได้เป็นนอนี่ว่า กินได้เลยนะครับผมมีไส้ยาไหนนะ กางเกงกันได้มันเหี่ยดากเลยโอ้
เฮ็ดกินนี่แซ่บเด้แม่นบ่
แซ่บ นี่เบิ่ง อันนี้เป็นไผ่บงหวาน พี่น้อง กินได้เลยไม่ต้อง ไม่ต้องต้มเพิ่นว่ามันโฆษณาเนาะเอาพันธุ์เพิ่นมาปลูก
แล้วคนกินอีหลีเป็นจั่งใด
ตาย นี่ครับกอหนึ่ง เพิ่นกำลังสิว่ากันแตกกอเนาะ ปึ๊บ เดี๋ยวจะวัดระดับน้ำ ว่ามันลึกส่ำใด
เตือนเตือนเตือนลุงหมูเตือนเตือน ย่างไปก็หูเลยนั่น เตือนเนาะลุงหมู
ถ่วมหัวลิบพี่น้องเบิ่งเด้อ อู้ เลือกแห้ง อุ้ยบ่เลิก
ตากล้องยืน เหงื่อแตกท่าอยู่
โอ้เลิกเลิกเลิก เดี๋ยวสิเอา ผักบุ้งขึ้นพี่น้องไปทั้งพูดไปทั้งพูด เอาเกือบไปน้ำ ปลูกผักบุ้งไม่มีเนาะ ปลูกผักบุ้งไม่มี ตาย หับไปหมด ดินสไลด์ลงมาทับ เดี๋ยวปลูกใหม่ อุ้ยเลิกเดี๋ยวได้พี่น้อง นี่ก็เลิก
มันเลิกทุกหม้อง
โอ้ ผักบุ้งปลูกไว้บ่เหลือเลย ดินสไลด์ทับมัน ยังอยู่ยังอยู่
ทรายดูด
เดี๋ยวสีดำเก็บผักบุ้งพี่น้อง โอ้ย
ทรายดูดของแท้
ปลูกผักบุ้งไว้
ไปเลยเกือบ เออเออเกือบ อุปสรรคอันยิ่งใหญ่ โอ้ยหม้องนี้เจออุปสรรคแล้ว
โอ้ยเน่าเบิดอ่ะ
เก็บอย่างนี้ไม่ต้องมุดก็ได้ โอ้ย
มันเน่าเบิดพี่น้อง
ประสบปัญหา ขึ้นบ่ได้ ย่างไปก็จมอย่างเดียว
ต่างว่าเล่นน้ำว่าเป็นเด็กหน่อย
แต่ตากล้องอยากเล่นวะ
อากาศมันร้อน นี่คือผักบุ้งที่แบบปลูกไว้นะพี่น้องนี่คือซุ่มมันว่าทันตาย นี่ นี่คือเพิ่นว่าตายเนาะ
มันก็เลยว่ายน้ำเล่น
ปึ๊บเดี๋ยวขึ้นฟัง เพิ่นเน่า เดี๋ยวรากเน่า มันพาลอยครับว่า นี่มันตื่นตื่นมันว่าตื่นเลยพี่น้อง ไม่ใช่ธรรมดา
ถ้าไผบ่เชื่อว่าบ่เลิกก็มาลองเบิ่งบ่ลุงโบ
สำรวจโคกสำรวจโคกครับวันนี้ มาสำรวจแนะนำน้ำ ผักบุ้งโอ้เสียดาย นี่เราปลูกไว้น้ำยังสิ มันจึงจะบ่เน่า
ฮอด
เดี๋ยวเพิ่งก็จะเกิดขึ้นมาใหม่ หากมันถือน้ำเน่าเวิด เพิ่นบ่ลอยนะซุ่ม มันก็บ่อยู่เพิ่น เน่าเวิดเหม็น
เด้อ
ฮ้อน
น่าเสียดาย กำลังอ่อนๆพี่น้องตาย อันนี้ไปให้ฟัง เดี๋ยวมันฝืนขึ้นสีบขึ้นมา ตามจริงมันหลายกว่านี้เด้ เน่าเวิด โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว น้ำเลือกแห้งพี่น้อง มึงอยากลงอยู่บ่มึงบ่ายน้ำเป็นอยู่บ่
เป็น อื้อเจ็บตีน อุ
ปุ๊บเดี๋ยวนะ
โอ้ย ผู้ใดลืมค้อนใหม่ล่ะ <coughs> ถ้าคำนวณอีหลีประมาณจักเมตรลุงหมอ
สามเมตร
แต่ว่าอยู่หั้นจักเมตรหนองอยู่พู้นแหม ฝั่งพู้น
โอ้เสียดาย เอามาปลูกไว้ น้ำท่วมมันก่อน นี่มันกำลังถอดยอดขึ้นมาพี่น้องเนี่ย เมาหักซ้ำ นี่มันกำลังถอดยอดขึ้นมาเนี่ยโอ้ย ว่าตายว่าตาย แห่งสีงามกว่าเก่า
โอ้ยร้อน
เนี่ยเพิ่นกำลังแท่งยอดอ่อนขึ้นมา บ่ตายเลย ตายก็เกือบตายแล้ววะ
เย้ เจอเลยแล้ว
เมื่อนี้พี่น้อง เพิ่นกำลังแท่งยอดอ่อนขึ้นมา ผักบุ้งแก้วนะครับ ถมไว้นี่ใต้น้ำแต่กี้น้ำมันตื้นเนาะ เห็นบ่ มันกำลังแทงยอดอ่อนขึ้นมา ช่วยเขาขึ้นจากน้ำหน่อย เดี๋ยวมันตาย ตายแท้แล้วพี่น้องกันบอกขึ้นมา กำลังสิเน่า มันหน่อยๆได้พี่น้องหมด โอเคพี่น้องเสร็จสิ้นภารกิจ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ